สวัสดีครับนี่เพจเปตองสายชลนะฮะและเราพาท่านมาชม รายการแข่งขัน ชิงแชมป์ประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศในรายการชูตติ้งชายนะครับ เป็นการพบกันระหว่างชมรมเปตองททบห้า นี่ครับ อาร์ตนะฮะพี่อาร์ต ลูกนี้วีด พบกับคู่ชิงนะครับชมรม พี อี เอ ก็เป็นพี่รัฐนะครับที่เป็นรู้จักกันดีพี่รัฐกำแพงเพชรนะครับหรือพี่รัฐ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ แหมแล้วสกอร์ขึ้นนำแล้วด้วย นี่ฮะพี่รัฐลูกนี้ อีกแล้วครับท่าน มาดูลูกตีของ พี่อาร์ตลูกนี้ วีดโอ้โห ยังไงครับท่าน สามคะแนน ทำให้สกอร์น่าจะขยับมาแล้วนะครับ เป็นสิบแปด ต่อ ยี่สิบสามแหมแต่ต้องบอกว่าพี่อาร์ตนี่ตีก่อนฮะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเป็น อาร์ตแม่กอง มาชมนี่ครับพี่รัฐกำแพงฮะหรือรัฐ พี อี เอ ลูกนี้วี โอ้ตบหน้าอย่างนี้ เรียกว่าฟาวไปด้วยนะครับ สถานีที่สองชมรม พี เอ นำ ชมรมททบห้าไปด้วย ยี่สิบสามต่อสิบแปด ก็ยังมีโอกาสไล่ทันกันอยู่นะครับ ถ้าแต้มสกอร์ขาดเมื่อไหร่ก็จะยุติทันทีแต่ถ้ายังมีโอกาสก็ จะทำการแข่งขันไปเรื่อยๆนะครับจนครบ ทุกด่านทุกระยะนะครับ นี่เป็นด่านที่สาม ดูดิฮะการถ่ายโอ้โห เรียกว่าตั้งกล้องกันตึ้ม มา ครับ อาตีก่อนครับจากชมรมเปตองททบห้า ด่านที่สามระยะที่หกเมตรลูกนี้โอ้โหยังไงครับท่าน อ้าวห้าคะแนน ทำให้สกอร์ ขยับมาแต้มเท่านะครับแต่ตีก่อน ต้องมาดูพี่รัตน์นะฮะตีลูกนี้ตีเพื่อ นำนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับภาพเสียงชัดเจนอะไรยังไงบอกด้วยนะครับ มาชมลูกนี้ หวีโอ้ยถังหลอย ได้ไปอีกสามคะแนนทำให้สกอร์ขยับขึ้นนำไปเป็นยี่สิบหกต่อยี่สิบสาม มาดูลูกนี้อาร์ต แม่กอง ระยะเจ็ดเมตรหวีโอ้โหเอาอีกแล้ว ทำให้ฟาวนี่ห้าเลยนะครับ ห้าคะแนนโอ้โห ทำให้สกอร์ขึ้นนำแล้วนะครับ เป็นยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก แต่ตีก่อนนะครับยังมีเปิดโอกาสให้พิรัต ตีโดนแล้วขึ้นแซงได้นะครับ ก็เรียกว่าตีก่อนนำไปแล้วสองคะแนน ขอบคุณนะครับภาพชมชัดเสียงชัดเจน อ้าว มีโอกาสได้สามคะแนนนี้ขึ้นแซงนะครับ <laughs> ขึ้นแซงเลยฮะ โอ้โหต้องบอกคู่นี้มันนะครับ สกอร์นำไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด นี่แค่หนึ่งคะแนน แต่หนึ่งคะแนนก็สามารถ เป็นผู้ชนะได้นะครับ ต้องมาดูกันยาวๆ นี่ฮะบอกกำแพง ทางนี้บอก ภาพคมชัดนะครับขอบคุณครับ มาดูอาร์ต ลูกนี้ ระยะแปดเมตรวี เอ้า อย่างนี้สามป่ะครับ กรรมการชูโอ้โหขึ้นนำอีกแล้ว สวัสดีครับ ไปออยู่ที่ตรังหรือเปล่าครับตอนนี้ สวัสดีที่เข้ามาทักทายคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่ เป็นคู่ชิงที่ลุ้นระทึกเลยฮะ ใครที่ชมอยู่ก็ เรียกว่าต้องนั่งเฝ้าเลยนะฮะ ลูกนี้ปิรัตเอ้ามันตีอย่างนี้ไปกระแทกนะครับ ก็จะเกิดการฟาวล์ นะครับเพราะว่าอาจจะต้องตีลูกกลางนะครับหรือลูกสีขาวโดยที่ว่า ลูกตีจะต้องไม่ไปกระทบลูกดำนะครับ แข่งทีมวันไหนครับก็วันพรุ่งนี้ครับแข่งทีมวันพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นประเภทของอาวุโสน่าจะมีการแข่งขันไปแล้วนะครับ ในประเภททั่วไปก็ชมมันๆกันได้วันพรุ่งนี้นะครับ เอาเดี๋ยวลืมสกอร์ <laughs> มาดูลูกนี้อาร์ต ระยะเก้าเมตรโดกเอาอย่างนี้ถือว่าฟาวล์ฮะ นี่ครับศูนย์คะแนน จะเปิดโอกาสทำให้พี่รัฐกำแพง หรือรัฐ พี เอ นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีโอกาส ตีโดนและขึ้นนำนะครับ สวัสดีร้อยกว่าท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วทักทายกันได้ มาชมลูกนี้พี่รัฐจาก พี อี เอ ด่านที่สามระยะเก้าเมตร ลูกนี้ วี เอา แม่ ไปตีข้างบ้านซะงั้น ต้องบอกว่าพี่อาร์ตนี่ ไม่ ต้องบอกนะฮะเรื่องลูกตีตอนนี้ถือว่ามามือต้นๆของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็น เหรียญทองซีเกมนะครับล่าสุดด้วยในประเภททีมผสม ชายหนึ่งหญิงสอง นะครับ แล้วก็ เป็นตัวแทน ในกีฬาแห่งชาติ ภาคหนึ่งนะครับจากสมุทรสงคราม ประเภททีม สามคน และเรื่องลูกตีนี่ฝีไม้ลายมือโอ้โหต้องบอกว่า ถือว่าเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ นี่คือระยะที่สี่นะฮะสมศักดิ์ศรีนะฮะแล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยนะครับสำหรับอาร์ต ลูกนี้ ก็ทำให้สกอร์ขยับนำห่างออกไปเป็น สามสิบสี่ต่อยี่สิบเก้า ในด่านที่สี่ระยะหกเมตรยังเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับในแต่ละด่านก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าด่านแล้วก็สี่ระยะนะครับระยะที่หก เจ็ด แปดและเก้า นี่ก็ต้องบอกว่าพิรัตน์นี่ก็สุดยอดนะครับในประเภทนักกีฬาทางโซนภาคเหนือตอนล่างนะฮะโซนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เป็น นักกีฬา ตัวตึงของรัฐวิสาหกิจด้วยลงแข่งทีไรก็ลุ้นแชมป์ทุกที <coughs> ลูกนี้หยอดข้าม นี่ฮะโอ้โห เรียกว่าจากขึ้นนำแล้วก็ มาเป็นตามแล้วกลับมาเป็นนำอีกแล้วนะครับนะฮะ นี่คืออาร์ตนะครับจากชมรมเปตองททบห้า ด่านที่สี่ระยะที่สอง เจ็ดเมตรลูกนี้หยอดเข้าไปโอ้โห ระเบิดเถิดเทิง ก็ต้องบอกพี่รัฐนี่ แหมเมื่อรอบรองก็เล่นสนุกนะฮะเล่นกันแบบ โอ้โหลุ้น จนต้องมา ต่อสเตเดสนะฮะในระยะที่เจ็ดเมตรห้าด่านนะครับ แล้วก็ ชนะไปด้วยคะแนนฉิวเฉียดนะครับหนึ่งคะแนน ลูกนี้เปิดย้อยเอ้า แม่ ต้องบอกว่าแข่งแบบนี้มันจะบีบนะครับมันจะบีบด้วยสกอร์นะครับไม่ได้เช็คว่า จะได้แต้มมากสุดนะครับแต่แค่ได้แต้มชนะเท่านั้นเพียงพอแล้ว แต้มเท่าไหร่ก็ช่างนะครับขอให้ มีแต้มมากกว่า เท่านั้นเพียงพอสำหรับการที่จะ เป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับ มาดู อาร์ต ลูกนี้โอ้ ยังไม่มีใครได้เลยครับด่านนี้ โอ้โห แต้มนิ่งนะฮะแต่ความนำก็ยังคงที่นะครับ ชมรมเปตองททบห้าพบกับชมรมเปตอง พี เอ เป็นฝีไม้ลายมือเบอร์ต้นๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ นักกีฬาในประเทศไทยนะครับ นี่ฮะ พี่รัตนะครับเป็นที่รู้จักกันดีฮะรัฐกำแพงเพชรหรือรัฐ พี อี เอ ด่านที่สี่ระยะที่สาม แปด เมตร ลูกนี้ วีเอา ได้ไหมเอ่ย หนึ่งคะแนน คือตีโดนลูกขาวนะครับแต่ลูกขาวมันถอยหลังมาโดนลูกดำนะครับปกติถ้าไม่โดนลูกดำก็จะได้สามแต้ม อ่าต้องลูกขาวออกนะครับอันนี้ลูกขาวไม่ออก ก็ได้ไปหนึ่งคะแนน ทำให้สกอร์ก็มีการขยับนะครับเข้ามาเป็น สามสิบห้าต่อสามสิบ ลูกนี้เปิดย้อย โอ้โห ต้องบอกว่าระยะไกลๆนี่พี่อาร์ตแกตีแบบ เหมือนตีระยะใกล้ๆเปิดเบาๆลอยๆนะครับ มุมค่อนข้างเปิดมุมโด่งนะฮะ ดีดลูกนี้ เต็มกระหม่อมครับ นี่ครับ มีมาแล้วฮะ บอกว่า น่านแชมป์แน่นอนครับ เฟสคุณสามารถชัยพันธ์ ทำให้สกอร์ขยับขึ้นไปเป็น สามสิบแปด เอาแล้วลูกนี้ สามคะแนนอีกแล้วขยับมาแล้วครับ นี่แหละฮะ สนุกสนุกนี่ครับ อาร์ตน่าน <laughs> สวัสดีนะครับเสียออฟครับ นี่ฮะ อาร์ตชัวร์ฮะ เอาตกลงอาร์ตน่านหรืออาร์ตชัวร์ครับ หยอกหยอก <laughs> จะเป็นอาร์ตน่านอาร์ตชัวร์อาร์ตนู่นอาร์ตนี่สรุปแล้วก็คืออาร์ตคนเดิมครับ แหมเห็นไหมฮะยิ้ม สู่กล้องนิดนึง <laughs> นี่ฮะระยะที่ว่าจะแซงกันได้ครับ ระยะสุดท้ายตีเป้าครับ ระยะนี้เขาบอกว่า นักกีฬาที่จะตี shooting ต้องซ้อมระยะนี้ให้มากๆนะฮะ เพราะว่าเป็นระยะ เรียกว่าเข้าโค้งนะแซงทางโค้งนะครับ คือระยะ สุดท้ายฮะระยะตีลูกเป้านะฮะหรือ ลูกหมู เอามาอีกแล้ว เอฟ ซี อาร์ตแม่กอง เอาอาร์ตไหนก็ได้นะครับ มาดูลูกนี้ เอา สกอร์ไป สามสิบแปด ต่อ สามสิบสาม ภาพสุดยอด เอามาอาร์ตสิงห์ด้วย <laughs> นี่ครับคือพี่หินศิลาชัยฮะ นี่ครับขอบคุณครับ พี่มืดจันงาม มีโอกาสคว้าแชมป์นะครับ สกอร์สามสิบแปด ต่อสามสิบสามนี่มีลุ้นฮะ ลูกนี้ เอา เอาแล้ว สนุกอีกแล้วครับท่าน มาแล้วฮะ โอ้โห อีกแล้วครับ บอกแล้วสำคัญนะฮะ สำหรับด่านนี้ครับ ด่านสุดท้ายเป็นด่านเขาเรียกว่าแซงทางโค้งกันได้นะครับ โอ้โห ดูสิครับ เรียกว่า แข่งกันมาทั้งหมดนี่มาชิงในด่านสุดท้ายระยะสุดท้ายนะครับ สกอร์ตอนนี้ สามสิบแปด ต่อเท่าไหร่ สามสิบสาม ไม่ใช่สามสิบแปด เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเช็คทีนะครับ โอ้โห เพราะเมื่อกี้ตีเป้าโดน อะไร อ๋อ สี่สิบสามต่อสามสิบแปดเหรอ อ้าว ขอบคุณครับ แหม <laughs> หมูแต่ คุยอย่างอื่นไม่ได้ดูเลยฮะ เอ้า น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งครับ อย่างนี้ สวัสดีเธอจ๋า นะฮะ ได้ตีหรือเปล่า หรือว่า น่าจะเป็นแชมป์แล้วครับ เพราะว่ามันขาดไปแล้วฮะ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ตกลงแต้มเท่าไหร่ครับ ต้องถามพี่หินศิลาชัยฮะพี่หินบอกว่า สี่สิบสามต่อสามสิบแปด ถ้า สี่สิบสามต่อสามสิบแปด นี่ก็ยัง มีโอกาสตีเสมอนะครับ ห้าคะแนน ก็เป็น สี่สิบสาม นี่ฮะพี่หินบอกมานะครับ เมื่อกี้อาร์ตได้ห้า โดนเสมอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกัน <laughs> มาดูลูกนี้ปั๊บอ้าว อะไรก็เกิดขึ้นได้อีกแล้ว โอ้โห อะไรฮะเนี่ยเม้นเข้ามาบอกหน่อยครับ มันคืออะไรครับ เฮ้ย โหนี่คู่ชิงต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่มันหยดติ่งติ่งนะฮะ โอ้โห เอาแล้วครับ มีคนเชียร์พี่รัฐเข้ามาด้วย โอ้โหนี่พี่รัฐก็ รอบรองก็เป็นแบบนี้นะฮะก็เสมอกันแบบนี้นะครับ อ๋อระยะที่ เมื่อกี้ระยะ ที่แปดเมตรเหรอ โอ้ดูภาพไม่ชัดนะครับ อันนี้ระยะสุดท้ายใช่ไหมฮะ โอ้โห ต้องโดน เอ้า มีโอกาสเปิดโอกาสทำให้ ใช่ไหมเอ่ยสกอร์เท่าไหร่ครับพี่หินครับ ผมลุ้นไปลุ้นมาผม เริ่มงงแล้วฮะ ตกลงเป็น อ๋อนี่ครับ ยังไงช่วยบอกสกอร์ให้ด้วยนะครับ สี่แปดต่อสี่สิบสามหรือเปล่า นี่นะฮะอ๋อพี่หินบอกยังยืนยันอยู่นะครับสี่แปดต่อสี่สาม ระยะสุดท้ายโดนเสมอไม่โดนนี่ครับ เรียบร้อยฮะอย่างนี้ก็แสดงว่า พี่อาร์ตน่านนู่นนี่ชนะไปเป็นแชมป์รายการนี้เรียกว่าเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีด้วยและก็สนุกระทึกใจมันๆด้วยนะครับต้องขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมในเพจเปตองสายชลสามร้อยกว่าท่านสวัสดีสวีดัตครับ ผม